ครับผม มาพี่น้องมากินหนึ่งปลานี่ หนึ่งปลาแซลมอน ถาดเบ้อเลยพี่น้อง ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเหนียวพี่น้องเต็ม โอ้ขัดแก่เลยพี่น้องเลย มาเลยครับ นี่ สองตัวเบ้อเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวอีกคือเก่าละพี่น้องเลย มักจะลืมฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อก่อนที่กินอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านในพระเยซูฝรั่งเศสนะครับ นะครับ จำน้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อปลา อืม มาปลาสองหัวเลยพี่น้อง อืม เข้ากันบะแดงพี่น้องเลย หัวปลาเปื่อยได้ดีพี่น้องผม อืม ลองพักเบรก <laughs> คักพี่น้องเหรอ หัวปลา เนื้อร้อนๆนะ เนี่ยมั้ง แซ่บพี่น้องเลย เนี่ยพี่น้องเว้ยปลาเป็นสอน บ่ายแห้งไปเลยพี่น้อง ยุ่ยเลย หนึ่งสุกลาย ดูดหัวเลยพี่น้องเลย อืม หนึ่งตะปลาบ่เอาผักมาให้พี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ถือกันเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย ครับเนื้อปลาไหม อืม ครับ ทำสุดท้าย สาวสอนมาพี่น้องขาดหมดเลย ครับพีซีก็จะเป็นยาวแล้วครับเป็นจะหายนาทีนะครับเนาะ ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเนาะหนึ่งปลาถาดยักษ์พีซีนะครับไซมอนหนึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดพีซีฝากไว้เท่านี้ครับเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย